ที่ชัยภูมิครับตัวแทนชาวบ้านดู่ลายหมู่ที่ สิบสอง ตำบลหนองโพนงาม อำเภอเกษตรสมบูรณ์ พากันออกมารวมตัวเรียกร้องไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับหลังถนนดินดุดินลูกรังเส้นทางหลักเข้าออกหมู่บ้านระยะทางกว่า ห้า กิโลเมตรเกิดพังมานานครับแล้วก็เคยร้องขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ลงมาซ่อมแซมจนปีนี้เข้าสู่ปีที่สองที่ร้องเรียนไปแล้วก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนโดยเฉพาะช่วงหน้าฝนจะมีโคลนจะถนนลื่นน้ำขังเป็นหลุมขนาดใหญ่ลึก ยี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรครับตลอดระยะทางเป็นช่วงๆยาวกว่า ห้า กิโลเมตรและทำให้เกิดอุบัติเหตุคนในหมู่บ้านสัญจรผ่านไปมาได้รับบาดเจ็บบ่อยครั้งล่าสุดเนี่ยมีชาวบ้านที่ต้องรีบไปโรงพยาบาลเพราะว่าต้องไปผ่าตัดไส้ติ่งใกล้แตกปรากฏว่ารถจักรยานล้มครับจักรยานยนต์ล้มไปจนหวิดจะนำส่งโรงพยาบาลไม่ทันแล้วก็เสียชีวิตอาจจะเสียชีวิตได้ก็เป็นรายล่าสุดที่ทำให้ชาวบ้านสุดทนต้องพากันออกมารวมตัวในครั้งนี้ก็มีชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยคนครับมาที่ถนนทางเข้าหมู่บ้านดังกล่าวเพื่อให้ปรากฏภาพไปตามสื่อวอนผ่านสื่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ลงมาช่วยแก้ไขปัญหาให้กับชาวบ้านเป็นการเร่งด่วนด้วย ทางด้านของผู้ใหญ่บ้านบ้านดู่ลายครับคุณพรเพชรกุธาโกสุมในฐานะตัวแทนชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนบอกว่า ถนนดินลูกรังดังกล่าวสร้างมานานหลายสิบปีปัจจุบันพังเสียหายมีสภาพเป็นหลุมเป็นบ่อและชุมชนก็ไม่มีงบประมาณที่จะมาซ่อมแซมตนเองและลูกบ้านจึงแจ้งไปทางอบต.และอำเภอช่วยประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายครั้งจนมาถึงปัจจุบันเรื่องเงียบหายถนนพังเป็นระยะทางยาวประมาณกว่า ห้า กิโลเมตรเป็นช่วงๆทำให้การสัญจรลำบากเส้นทางดังกล่าวเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งล่าสุดมีครอบครัวนางสมหวังที่เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดจากการใช้ถนนสายนี้ชาวบ้านเลยต้องเอาข้าวมาปลูกประชดเพื่อฝากผ่านสื่อมวลชนไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ช่วยกันเห็นใจชาวบ้านที่นี่ด้วยและให้เร่งลงมาแก้ไขปัญหาให้ชาวบ้านในจุดนี้เป็นการด่วนด้วยครับ